เกตสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เกดพาโชคนะคะมื้อนี้นะคะ คุณพ่อแต้มเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามเนาะค่ะ อยู่บ้านเจแดงนะคะท่านผู้ชม ก่อนสิเข้าไปรับชมนะคะ ผู้ใดนะคะสนใจนะคะ กาแฟนะคะก็ทัก ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สาม นะคะ มื้อนี้นะคะเฮาก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าตัวเลขของคุณพ่อแต้มนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ มาเยี่ยมมายามเนาะค่ะบ้านเจแดงนะคะมื้อนี้ก็หลายช่องนะคะ เพราะว่ากับทีมงานของเจแดงนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้ามารับชมตัวเลขของคุณพ่อกันเลยนะคะ ว่าคุณพ่อเพิ่นให้ตัวใดย้ำให้ตัวใดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบ่นะคะ กับคลิปก่อนนะคะ ที่เกดได้เอาลงเนาะค่ะแนวทางของคุณพ่อแต้มนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้ามารับชม รับฟัง ตัวเลขของคุณพ่อกันเลยเนาะค่ะ ว่าคุณพ่อเพิ่นให้ตัวใด มีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ เข้าไปรับชมกันเลยเนาะค่ะ
ได้เก้ากับศูนย์ มันถือสามศูนย์ว่าล่างบ่ครับ
อืม ครับแมนครับ
มานี่อันนี้สองกับสามอันนี้สามกับสี่
ครับ
ส้นสามดิเลขล่างงวดนี้
อ๋อ
อ๋อก็เลยให้เหลือสามตัวเดียวหลักหน่วย
ครับ ครับ
โอเคครับผม
อืม
สาม
ให้เหลือสามตัวเดียวหลักหน่วยนะครับหลักส่วนหลักสิบคือแปดกับเก้าที่พ่อที่เด่นให้
ครับ แมนครับ
ครับผมอ๋อก็แปดสามเก้าสามตัวพ่อสั่ง
อืม แค่นั้นล่ะ
ครับ
แปดสามเก้าสามตัวเก่า
เนี่ย แต่ว่า
ครับ
มัน ศูนย์นี่บ่มีหรอกบ่มาหรอกงวดนี้
แต่ว่าอยู่ในสูตรนี่มีศูนย์นำอยู่ ครับ
นี่นี่นี่งวดนี้งวดนี้
<laughs> ครับผม อยู่ในสูตรนี่มีศูนย์อยู่นะครับ
อืม
พี่น้อง
เลขถือคนบ่ถือ
เออ
ครับผม
เอาคันคันเบิ่งสองสูตรนี่ มันก็มีศูนย์นำแต่เอาซุ่มนี่ไปใส่มันก็บ่มีศูนย์นี่เห็นบ่
ครับ ครับ ครับ
อืม
มันเป็นแปดกับเก้า
ผม
หนึ่งเดี๋ยวบัดนี้ โอ้บ่มี
อันนั้นงวดก่อน
หนึ่งบ่มีครับ
บ่มา
งวดก่อน
อันนี้มันงวดที่ผ่านมาหนึ่งกับสาม
เอานะครับ พี่น้องอันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ
ครับ เพื่อ
หลักสิบของคุณพ่อมีแปดกับเก้า
จับคู่มาเลยเนาะ
ครับจับคู่เลยเพื่อบ่เป็นการประมาท
จับคู่มาเลยเอา
ครับผม
เอา แปดสาม
เอาปากกามา
ครับ
แปดสี่
ครับ
เก้าสามเก้าสี่
ครับผมสี่คู่
แค่นี้
แม่ครับแค่นี้
แค่นี้อ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้บ่ต้องกลับพร้อมเลยพวกนี้
อ๋อนะครับ ผมเดี๋ยวให้คุณพ่อเขียนให้
อันเมื่อนั้นชอบไปเอาสองจับสองเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมหาตัวนี้ว่าเห็นเนี่ย เมื่อผมคั่วอยู่ทัน เนี่ย พระทางคดีจับจับให้
อืม
อืม
กระซีน้ำนะ
อืม
ค่ะ
พ่อจับเหมือนกับแต่สามกับสอง
จับแต่สามกับสองค่ะ
มาจับตัวนี้ให้มาจับตัวนี้
อืมแม่นพ่อ
สองกับสาม
พ่อจับสองกับสาม
ค่ะ
ครับ
สามแปดสี่เก้าสองเก้า
อืม
บ่แม่น
สองเก้าสาม
ครับ
แปดสองแปดสาม
เอาดาวเขียน
นะครับ
เอาหัดเขียนอ้นเขียนลง
เก้าสองเก้าสาม
เขียนเขียนเลือด
ก็ได้จ้ะ
ก็ตัวเดียวกันตัว
ล่าง
อืม
ให้คุณพ่อเขียนก็ได้ครับ
เขียนเด็ก
เอาสิเนาะ
ลายมืองาม ครับ
โอ้ยนั่งอยู่
ผมแห่งจบปหกจบปสี่นึง
เอาสิ โอ้ยปอซี่ขึ้นนั่นนี่ก็ได้
เอา
อืม
เขียนนั่นละมาได้ก็ได้
ครับผม
ล่างเนาะ
ครับผม
เนี่ยว่าประตูนั่งเสียมันหลักขึ้นวนบ่เห็น
ถามอีกจะค่ำนะคุณพ่อ
ครับ
มีโอกาสขึ้นบนบ่พ่อ
บัวครับบัวบัวบัว
บ่เนาะอ๋ออ่าครับ ตอกย้ำเลยครับพี่น้อง ล่างอย่างเดียวนะครับแต่เลขวิ่งที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับพี่น้องก็คือ หกกับหนึ่งนะครับมันคือบ่ตรงกันกับของคุณพ่อนะครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งแต่ของคุณพ่อพันไปอยู่บนหมดนะครับหกกับหนึ่ง
อืมบอก
นะครับ
ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่
ครับ ของคุณพ่ออยู่บนนะครับ
อันนี้ได้สิบหน่วยไปเลยจับจับคู่เลย
ของดอลลาร์อาจจะขึ้นบนก็ได้เด้
ครับมันก็บ่แน่ครับมันเคยหลุดขึ้นบนคือกัน
มัน ครับ จับคู่เลยเนาะ
ครับผมจับคู่เลยครับ
ค่ะ
จะคู่
แปดกับเก้าเป็นหลักสิบด้วยพี่น้อง นะครับส่วนสามกับสี่เป็นหลักหน่วยนะครับ วันนี้คุณพ่อเพิ่นได้มาถึงบ้านเจ๊แดงเลย นะครับมาธุระ ก็เลยถือโอกาสเอาตัวเลขน้องคุณพ่อนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับผมนี่ครับ
บาดนี้ผมมีเน้นเห็นสองตัวนี้แหละ
ครับอ๋อมีตัวนี้
สามพันทงสามตัวเดียว
ครับผม
ครับ
อ๋อ
แค่นี้
อืม
แปดสามเก้าสาม
ครับ
ตัวเก่านี่ละตัวมันดังๆมันหันละนี่
ครับ
ล่างอันนี้คือล่าง บนได้หรือเปล่าคะบนมัน
บน กะจิ จับได้อยู่
คุณพ่อบ่ได้เอาสูตรมานำเนาะบนเดี๋ยวคุณพ่อเขียนสิเขียนให้เลยครับผม
ครับอืม
เขียนให้เลย
เอาเอาซะนี่ผม
ครับผม
ค่ะได้
ครับ
เขียนใบเดียวกันละ
เอาเอาทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง คุณพ่อแต้มคนหนองคายนะครับคำนวณเองซื้อเองนะครับ
เสี้ยนเอ้ยเสี้ยนเด่นเซว่าน <laughs> พหัสลงเสี้ยนเซว่าน
<laughs> แต่พอหาไปลงเซียนชัยว่านนะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้ย้ายมาอยู่กับคุณแม่อยู่อำเภอไชยวานนะสัน
เฮาก็ลงพ่อ
จริงๆ ครับจริงๆเป็นคนหนองคาย
หวยพ่อแต้มเซียนไชยวาน
ผมก็ลงแบบเก่าเพราะว่า FC คุ้นเคยนะครับผมกับคุณพ่อคนหนองคายคำนวณเองซื้อเอง
บ่ อ๋อคนหนองคายบ่ดอลลาร์
ครับผม อ๋อนะครับ บนพันไปตรงกับร่างของดอลลาร์นะครับพี่น้องที่คุณพ่อเพิ่นได้ให้มาเมื่อคืนนี้
อ๋อเพิ่นมีหนึ่งเจ็ดนำ
ครับ
ครับฟันเป็นตัวสามหกตัวเดียว
ค่ะ
อ๋ออ้าว
อ๋อ
โอ้ยบัดนี้เนาะ
ครับ
บ่เข้ากันจักหม่องเด้อบัดนี้
ล่างคุณพ่อเพิ่นให้สามหกนะครับพี่น้องแต่ก็เอ้ยบนเนาะบนเพิ่นให้สามหก
ครับ อันนี้บน ครับ
นะครับ
ก็
ล่าง
บนอยู่ล่างล่างอยู่บนเด้อสังเกตค่ะท่านผู้ชม
ครับนี่ก็ แม่นแม่นครับก็บวกบนบวกล่างไว้เด้อ FC เด้อผู้ใดมักตัวใดก็ได้ครับการคำนวณก็แค่เป็นแนวทางซื่อๆนะครับเนาะไม่ไปฮู้ว่าตัวใดมันสิมาจังใด
ครับ
สามหกสามเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แค่นั้นแหละก็พิจารณาครับ
ครับ
บน
ครับ
เด่นสามบน เด่นหกนะครับ พี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ้งนะครับ
ครับ
นี่ครับ เป็นของคุณพ่อแต้มคนหนองคายครับเนาะเป็นชื่อเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ท่านนั่น ที่ที่ที่มันผ่านมาบนคือบนล่างคือล่างบ่
ครับส่วนมากจะเป็นทั้งสั้นละพึ่งจะมาลุดบนขึ้นล่างสามสี่งวดนี้เนาะครับผม
เลขเพิ่นออก
เนี่ย
อ๋อ
ครับ มันเคยเป็นนะครับ บนขึ้นบนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับ นี่ครับ ผม แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คง
ครับผม
ยินดีด้วยผ่านสุด
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นฮักแต่เห็นสูตรเนาะค่ะ
ที่จริงแล้วมันตัวเดียวเราผมเน้นให้สามสามแปดสามเก้าเนาะ
ค่ะ
ดอลลาร์อีหยัง
ดอลลาร์ Channel ครับกดไล
อ๋อ
เออเนี่ยเนี่ย
ค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
เอามาเขียนผิดตัวนี้ผมบอกผิดเนาะ
ค่ะ
แม่หมู
ผมเน้นให้สองตัวนี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นครับจะคือเก่าน่ะ
ค่ะ
สองกับสี่นี่ก็ถือว่า บ่ให้ราคา
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่งเลยเนาะค่ะ
จบแล้วมั้ง
ครับแต่ว่า
ค่ะ
สั่งกาแฟ
มันแล้วแล้วแล้ว
อืม
ไปกินด้วย
อืม
มันบันทึก
ค่ะ แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางของคุณพ่อแต้มคนหนองคายเนาะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่เลขล่างเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปแรกที่เกดเอาลงเนาะค่ะ มีแปดสองเก้าสองเนาะค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณพ่อเพิ่นขายมาแปดสี่เก้าสี่นะคะ แต่ว่าเลขบนนะคะ ยังคง เหมือนเดิมนะคะ แคปหน้าจอไว้ท่าเบิ่งเลยเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ของคุณพ่อเนาะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ชอบก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็มีเพียงแค่ตัวเลขนะคะ มาฝาก FC ของเกดทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดโชคๆมันๆสุขุสุขคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ